อาจารย์ก็ใจดีค่ะ แล้วก็เอาเขาเรียกอะไรนะ เอาเรื่องราวต่างๆมาประกอบ
จริงเหรอทั้งสองคน
ทำให้เข้าใจง่ายขึ้น
เป็น เวลา สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ ที่สนุกมาก แล้วก็ได้ความรู้เยอะ พี่ๆและอาจารย์ก็เป็นกันเองมาก เพื่อนๆก็สนุกค่ะ มีประโยชน์มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีค่ะ ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายอะค่ะ แล้วก็ได้ได้ทริค เก๋ๆได้ทริคแปลกๆที่แบบว่าเอ่อนักนักเลขศาสตร์อื่นๆไม่บอกไม่มีไม่ไม่มีใครบอกอะค่ะ
ก็ดีค่ะได้รู้อะไรมากขึ้นจากที่แบบว่าดูในยูทูบก็รู้นิดๆหน่อยๆแต่ว่ามานี้ก็ได้รู้มากขึ้นกระจ่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปปรับใช้กับคนในครอบครัวได้
ที่ได้แน่ๆคือตัวเอง ต้องเปลี่ยนอย่างเร็วเลยแต่ว่ารู้รู้รู้เยอะกว่าที่ดูนะทางทีวีมากอะค่ะ
การเรียนสนุกแล้วก็อาจารย์เป็นกันเอง แล้วก็มีรุ่นพี่ที่แนะนำให้เรามีความรู้มากขึ้นจะได้เอาไปปรับเปลี่ยน เบอร์ให้กับคนใกล้ชิดแล้วก็คนรอบข้างให้ดีขึ้นครับ
มันทำให้ชีวิตเรา มีความสุขกับการที่เรา เราเรามีความหวังว่าถ้าเราได้ไปเปลี่ยนจากคนที่มีความเออตัวแล้วให้คนอื่นที่คนอื่นมีความสุขก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเราอยากทำ
ตัวเลขที่ดีใช่ อาจจะช่วยให้ครอบครัวคนใกล้ชิด
เออ
มีพฤติกรรมหรือการเปลี่ยนแปลงจะเอาพลังของตัวเลขเนี้ยไปปรับเปลี่ยนได้ดีขึ้นครับ